เมนูเด็ดของวันนี้ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆกันเลยนะครับคือข้าวขาหมูนั่นเองพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำข้าวขาหมูของสราญรมย์กันดีกว่า
ใครเป็นคนทำ
ผมครับ
แล้วทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็นครับ
ดูท่าจับตะหลิวแล้วแบบน่าจะเก่งมาก
ระดับมิชลินห้าดาว
ทอดไข่ดาวยังไม่
ไม่ ดูแล้วไม่น่ารอดเชิญเชฟต่อครับเดี๋ยวเราจะไปแกล้งพนักงานกัน
ทำอะไรอ่ะ
เขาปรุงเฉยๆเขาชอบกินเปรี้ยว
เสี่ยวมาก โอ้โห
ไม่รู้ว่าไตจะพังหรือเปล่าที่ปรับสูตรใหม่ ต้องแก้ตรงไหนไหม รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บเวอร์
อ๋อ
เปรี้ยวๆชอบมาก
แต่พี่ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยนะ
หืมหิวข้าวเหรอ
หนูสิเที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวเลย
อืม ตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าลูกค้าเยอะมากอ่ะเออ
ดีนะแอร์เย็นไม่ร้อน
กับข้าวเราอร่อยแล้วแหละ
อ้าวถ่ายแล้วเหรอพี่
มาแล้วเต็มปากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสราญรมย์ Channel
สลม Channel อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ
ข้าวเต็มปากอยู่เลย
ขออนุญาตเคี้ยวก่อน
<laughs> เปิดรายการมาอยู่ที่โซน food court จริงๆเนี่ยอยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มาลองทานอาหารที่ร้านสราญรมย์แห่งนี้ซึ่งมีหลากหลายเมนูกันมากอร่อยกันทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ข้าว
ใช่เพราะว่า ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอาหารตามสั่งข้าวราดแกงร้านเรานอกจากจะเป็นร้านของฝากแล้วนะคะก็ยังมีอาหารนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้รับประทานกัน
ใช่ เมนูเด็ดของวันนี้ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆกันเลยนะครับคือข้าวขาหมูนั่นเอง
อ่าใช่
ไหนๆเราอยู่ food court กันแล้วพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำข้าวขาหมูของสราญรมย์กันดีกว่า
ใครเป็นคนทำ
ผมครับ
แล้วทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็นครับเดี๋ยวเป็นลูกมือให้ครับ
สั่งอะไรทำหมดเลยใช่ไหม
ทำหมดเลยครับ
ล้างขาหมูหั่นผัดต้มทอดได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้เลยครับผม
แน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ
หมดแถวตรงเอาทำไมช้า ซ้ายหัน โอ้โหไม่ได้เลย
ไปเดี๋ยวรีบพาเพื่อนๆไปดูก่อนก่อนที่จะหมดความเป็นพ่อบ้านไปไปเลย
ตามมาได้เลยค่ะ
ตามมาเลยครับ เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในครัวกันเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือชุดเข้าครัว
ใช่ค่ะ ใช่ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ชุดไหนเราก็ทำอาหารได้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ฝีมือ
โอเคครับลูกพี่ครับผมวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบส่วนผสมกันก่อนว่าข้าวขาหมูของเราเนี่ยมีวัตถุดิบกับส่วนผสมอะไรบ้างครับเชิญเลยครับหัวหน้าครับ
อ่ะ ค่ะ เริ่มต้นจากขาหมูนะคะเราจะใช้ส่วนของขาหลังเท่านั้นค่ะเพราะว่ามันจะมีความเหมาะสมของเรื่องเนื้อแล้วก็ความนุ่มนะคะที่มันพอดีต่อไปก็จะเป็นส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะคะที่เราคัดสรรมาอย่างดีนะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศต่างๆนะคะที่เป็นสูตรของทางร้านนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นอบเชยกับป่วยกักส่วนอันนี้ทีเด็ดอีกหนึ่งตัวเลยคือน้ำซอสที่เราคิดค้นขึ้นมาเองนะคะเป็นน้ำซอสสำเร็จรูปสำหรับน้ำขาหมูของเราโดยเฉพาะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเลยครับ อ่าวันนี้ผู้ช่วยมีผู้ช่วยอีกทีหนึ่งครับผมได้ไหม
อ๋อได้เพราะดูแล้วไม่น่าไหว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอเบิกตัวผู้ช่วยหน่อยครับผู้ช่วย
อ้าว
ขอเบิกตัวผู้ช่วยหน่อยครับ
โอ้โห
คนแรกครับผมเชฟส้มเชฟกระทะเหล็กครับผม
ดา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 
คนที่สองเชฟทรายตะหลิวเหล็กครับโอ้โห
เทใส่ ดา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  ดา
เดี๋ยวให้เชฟทั้งสองช่วยทำเราล้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่เราเราล้างทำความสะอาดล้างเสร็จเราต้องมาซับให้แห้งอย่าให้ขาหมูแฉะขั้นตอนต่อไปก็คือทอดค่ะ
ทอดไปครับผมลุยเลย
ตอนนี้นะคะเราก็นำขาหมูนะคะลงทอดซึ่งการทอดของเรานะคะก็จะใช้ไฟกลางนะคะแล้วก็ทอดพอเหลืองอ่อนๆนะคะแล้วก็หนังตึงเราก็จะเอาขึ้นได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็จะจะเริ่มได้แล้วอีกอีกหน่อยหนึ่งนะคะ การทอดเนี่ยจะทำให้หนังของเขาอะค่ะเวลาเราเอาไปต้มอะค่ะมันจะไม่เละจนเกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งของร้านสราญรมย์เลยนะคะบางร้านเขาอาจจะไม่ได้เอาไปทอดค่ะ
พี่ขอลองทอดหน่อยดิ
ได้ได้ ดูท่าจับตะหลิวแล้วแบบน่าจะเก่งมาก
ระดับมิชลินห้าดาว
ทอดไข่ดาวยังไม่
ไม่ ดูแล้วไม่น่ารอดเดี๋ยวขาหมูพังก่อน <laughs> เชิญเชฟต่อ
อ่าอันนี้จะเห็นว่ามันเริ่มเหลืองแล้วนะคะปกติเราจะใช้เวลาไม่เกินประมาณห้านาทีอะค่ะก็จะเอาขึ้นได้แล้ว เนี่ยค่ะจะหนังตึงๆแบบนี้ค่ะเราก็จะเอาขึ้นพอแล้วนะคะ
ดูแล้วการทอดไม่น่าเหมาะกับผม
อ่าเอา
โอ้
เอา ตะหลิวเหล็กก็กลัวน้ำมัน เมื่อกี้ยังควงอยู่เลย ตอนเด็กๆอ่ะแม่เคยให้เข้าครัวไหมเนี่ย
เข้าทุกวัน
บ้านเป็นร้านอาหารเข้า
เข้าไปสั่งข้าวถ้าแม่ครัวไม่อยู่ก็ทอดไข่ดาวกินกับน้ำปลา
อืมแต่ที่เขาเคยเห็นเธอทอดให้เขากินคือไม่
ง่ายๆอร่อย
กินไม่ได้
ระดับมิชลินห้าดาวมิชลินห้าดาวมิชลินห้าดาว
ลูกมือตักขึ้นค่ะ อ่าเนี่ยอันนี้ใช้ได้แล้ว อันนี้นะคะพอทอดได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพัก เอ่อให้น้ำมันนะคะสะเด็ดจะเห็นว่าเหลืองทองนะคะแค่นี้พอนะคะ
เมื่อกี้เขาลองทอดแล้วนะไหนลองโชว์ผัดเครื่องปรุงให้ดูหน่อยสิเชฟ
โอ้ยสบายมากเพราะปกติก็เข้าครัวอยู่ทุกวันอยู่แล้วกระทะมา
ไหนโชว์ควงกระทะสิ
โอ้โหไม่ไหวกระทะใหญ่เกินไปกระทะใหญ่กว่าแขนนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มผัดเครื่องปรุงกันแล้วนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นเครื่องเทศนะคะที่เราผสมแล้วก็ตำรวมกันไว้นะคะ ก็จะมีหลากหลายนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นลูกผักชีรากผักชีเครื่องเทศที่เป็นสูตรลับอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราก็จะผัดให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะคะ สรุปทำไปทำมาได้ทำอยู่คนเดียวลูกมือหายไปไหนเนี่ยเผลอไม่ได้เลย อ่าตอนนี้เราจะเริ่มได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ
มาแล้วจ้า
โอ้โหใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว
<laughs> ไปธุระมา
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราผัดน้ำตาลปี๊บนะให้มันเปลี่ยนสี
เป็นสี
เป็นสีน้ำตาล
ก็นี่ก็สีน้ำตาลแล้วนะ
เราก็จะใช้ไฟไฟอ่อนหน่อยนะคะ
ผัดไปผัดมาเป็นสีดำนะ
เป็นไงหอมไหม เป็นไงหอมไหม
หอมนะ
อ่าเราจะเห็นว่าสีของน้ำตาลมะพร้าวนะคะจะเริ่มเข้มขึ้นนะ
สีเริ่มเข้มขึ้นแล้วครับกลิ่นเริ่มหอมแล้ว
อ่าต่อไป
เรียงมาเลยครับ
ทำให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้ากันแล้วก็ละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
อ่าระหว่างนี้เราจะใส่อบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กนะคะลงไปในหม้อเพื่อเพิ่มความหอมของหม้อน้ำต้มนะคะ
มานี่น่าจะได้แล้ว
อ่า ปิดไฟแล้วก็พักไว้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตั้งน้ำใส่หม้อนะคะนำขาหมูลงไปใส่ในหม้อต้มน้ำซุปของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นคากินะคะ
ขั้นตอนนี้เราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับลูกพี่
สามถึงห้า ชั่วโมงค่ะ อ่าต่อไปเราก็นำน้ำซอสที่เราผัดไว้ใส่ลง หลังจากนั้นเราก็เพิ่มไฟ
อ่ะ เรียบร้อยครับ
อ่าเป็นอันเสร็จนะคะหลังจากนั้นเราก็รอเวลาอย่างเดียว
ง่ายมากง่ายสุดๆโหทำแทบทุกอย่างไม่เห็นเลยเหรอเมื่อกี้โหตั้งแต่ล้างขาหมูหั่นผักตำสมุนไพรอบเชยใส่ตั้งหม้อ
ได้ทำอะไรบ้าง ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยหมายถึงเขา เหนื่อย
<laughs>
หลังจากที่ใส่หมูใส่น้ำผัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็รอเวลาตุ๋นอย่างเดียวค่ะ สามถึงห้า
เป็น
ชั่วโมงนะคะ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับตัวขาหมูนี้
ใช่ห้าชั่วโมง
ก็มาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไงสำหรับตอนนี้ต้องขอบคุณเชฟทั้งสองมากเลยครับผมขอบคุณ
เดี๋ยวเราพามาดู ควงควงตะหลิวอีกรอบไหมคะ
<laughs> ขอบคุณเชฟทั้งสองมากครับเชิญเลยครับผมครับผม นึกอะไรออกแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปแกล้งพนักงานกันเอาขาหมูที่เสร็จแล้วเนี่ยใส่น้ำปลามะนาวพริกใส่ทุกอย่างเละเลยดูซิว่าเขาจะพูดความจริงกับเราไหมว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวไปดูกัน
ทำอะไรอ่ะ
เขาปรุงเฉยๆเขาชอบกินเปรี้ยว เห็นมะนาวแล้วเข็ดฟันแต่รักเธอไม่เคยเข็ดนะจ๊ะ
เดี๋ยวมากโอ้โห
ไม่รู้ว่าไตจะพังหรือเปล่ามะนาวอีกสักนิดนึง เป็นคนติดเปรี้ยว ไปดูน้องๆกันว่าเขาจะกล้าพูดความจริงกับเราหรือเปล่า น้ำชิมข้าวขาหมูให้หน่อยสูตรใหม่
สูตรใหม่
ใช่
ชิมเนื้อหมูอย่างเดียวได้ไหม
อืมชิมเนื้อหมูอย่างเดียวก็ได้ว่าเออมันมันโอเคไหมพี่ปรับสูตรใหม่
เนื้อเหรอคะเนี่ย
ต้องแก้ตรงไหนไหม
เปรี้ยวๆเค็มๆเจอน้ำจิ้มเยอะไปหน่อยแต่แต่หมูอร่อย
หมูอร่อยเหรอจิ๊บอ่ะเค็มไหม
ไม่เค็ม
ไม่เค็มเหรอ
ไม่ค่อยเค็มมาก
อืมไม่ค่อยเค็มมาก
แต่หนูว่าเจอน้ำจิ้มไงน้ำจิ้มเยอะเปรี้ยว
น้ำจิ้มเยอะไปพี่ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยเนี่ย
เอาเหรอแล้วมันเปรี้ยวอะไรอ่ะ
เออ สงสัยพี่ต้องลดมะนาวลง
อ้ำใส่มะนาว
เอ๊ะหรือไม่ได้ใส่นะแต่เปรี้ยวใช่ไหม
อ้าว
อย่าบอกนะว่าแกล้งหนูอ่ะ
ใช่แต่
เฮ้ยไม่ได้แกล้งนี่พี่เพิ่งทำนี่เอามาจากนี่เลย
ใช่หรือเปล่า
เสี่ยวมากโอ้โห
ไตจะพังหรือเปล่ามะนาวอีกสักนิดนึงเห็นมะนาวแล้วเข็ดฟัน
ไม่น่าเชื่อละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออมลองชิมแต่เธอบอกเปรี้ยวกับเค็มนะ
ได้พี่ เปรี้ยวเค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออมลอง อ่ะนี่พี่ฝากเก็บหน่อยเดี๋ยวเราลองไปหาอาสาสมัครเพิ่มกันดีกว่าไปไปครับ
ว่าพี่แกล้งหนูแหละ
ออมชิมให้หน่อยปรับสูตรใหม่ ต้องปรับตรงไหนไหม
อร่อย
อร่อยอะ
อร่อย
หวานไหม
กลมกล่อมกำลังดีหวานพอดีค่ะ
หวานพอดี
ใช่ค่ะ
น้องเขาบอกว่าอร่อยสงสัยเราต้องปรับสูตรกันจริงๆแล้วล่ะครับเห็นมะนาวแล้วเข็ดฟันเห็นมะนาวแล้วเข็ดฟันเข็ดฟันเดี๋ยวเราไปกวนกุ้ยช่ายกันคอยดูซิว่าเขาจะฟันธงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยไปดูครับ ปรับสูตรขาหมูใหม่ครับลองชิมให้หน่อยครับเป็นไงบ้างเราต้องปรับรสชาติอะไรตรงไหนไหม
อืมอร่อยอืมอร่อยอืมอร่อย อร่อยมากแล้วค่ะไม่ต้องปรับแล้วค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บเวอร์
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลี
แม่นบ่
แม่นแล้ว
ไม่ได้ตัวเนาะ
แม่นแล้ว
อีหลีบ่
อร่อยค่ะ
แม่นอยู่บ่
อร่อย แมน
อ๋อ
จิ้มเปรี้ยวๆชอบมาก
แต่พี่ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยแต่พี่ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยแต่พี่ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยนะ เนื้อหมูเป็นยังไง
นุ่มมาก
นุ่มเหรอ
มากเลยค่ะ
นุ่มจริงครับนุ่มจริงแล้วก็อร่อยมากโอเค
อร่อยมากเยี่ยม กดไลค์
กดไลค์เลยขอบคุณมากเลยครับ
จานจานนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยไหม
จะกินจริงเหรอ เดี๋ยวไปทำจานใหม่มาให้กิน น้องเขาก็พูดความจริงครับของอร่อยยังไงก็อร่อยเป็นอย่างค่ำไตจะพังหรือเปล่าไตจะพังหรือเปล่าไตจะพังหรือเปล่า พี่ถามจริงดิอร่อยจริงเหรอ <laughs> พี่ใส่มะนาวกับน้ำปลาเพิ่ม
หนูว่าแล้วทำไมมันเปรี้ยวๆอ่ะ
เอ้าสงสารน้อง
ตอนแรกก็อร่อยอะพี่ แล้วพอจี๊ดขึ้นมา แล้วรสชาติมันก็เปลี่ยนไปเลย
พี่ใส่มะนาวกับน้ำปลาเพิ่มเข้าไป
ได้พี่แกล้งหนูนะ
วันไหนพี่กินกาแฟหนูจะเอาเค้ก
เสร็จแล้วนะคะ ข้าวขาหมูของร้านสราญรมย์นะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวแล้วก็ตุ๋นกันมากว่า ห้า ชั่วโมงก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ
โอ้ยเสร็จแล้วเหรอไม่รอเลยอ่ะโหหน้าตาน่ากินมาก
เสร็จแล้ว หายไปไหนมาเนี่ย
ไปทำภารกิจแกล้งน้องๆมาข้าวขาหมูนี่แหละ
เขาเห็นเธอเอาน้ำมะนาว เอาน้ำปลาใส่ไปแล้วจะกินได้เหรอ
ใช่ ทุกคนบอกว่าอร่อยหมดเดี๋ยวต้องไปรอดูในคลิปทุกคนรักเรามากจริงๆแต่ว่าหน้าตาน่ากินจริงๆจะลด
น่าจะไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวว่าเงินเดือนจะไม่ขึ้น
วันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับเมนูข้าวขาหมูเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่การล้างขาหมูจนไปถึงการตวงวัตถุดิบปรุงหรือการตุ๋นนะครับเจาะลึกทุกรายละเอียดกันเลยจริงๆ
ของเรานะคะใส่ใจในทุกขั้นตอนการทำนะคะ รวมถึงความสะอาดนะคะ ที่เราซีเรียสมากๆเลยค่ะ
ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของความสะอาด
ร้านเรา ใช่ค่ะ นอกจากสะอาดคุณภาพดีแล้วก็รสชาติอันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ
ถูกปากแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่มาเที่ยวนครนายกหรือว่าเดินทางผ่านเส้นรังสิตนครนายกนะครับอยากเข้ามาฝากท้องที่ร้านเราก็สามารถเข้ามาได้นอกจากขาหมูแล้วเนี่ยเรายังมีสินค้ามากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นของฝากกุ้ยช่ายแวะเข้ามาที่ร้านสราญรมย์ของฝากนครนายกนะครับผมวันนี้ยังไงก็ฝากช่องสราญรมย์ Channel กันด้วยนะครับ
สราญรมย์ Channel นะคะกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะคะ
กด Subscribe แล้วพบกัน อี พี หน้าครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
อืม ฝีมือระดับเชฟเฟรมอร่อยสุดยอด
มีอันนี้แค่ทอด
เป็นไง
ยอดเลย
เชฟเฟรมเรียกสิ
เชฟเฟรม
โอ้โห ยืดเลย
ยืด
<laughs> ยืดเลย
ยืด